เขาถามว่าพี bien, ่ออฟชื่ออะไรคะต้องตอบไงดีวะพี่ออฟชื่ออะไรคะชื่ออฟไงวันนี้พี่ออฟนอนครบแปดแก้วไหมคะเฮ้ยคำถามอะไรอยากรถามเลกูงงหน้าตาขายพี่ออฟมากค่ะอันนี้กูไม่ได้ไลฟ์ไอจีกูเหรอเนี้ยของกูสิไมพระเจ้าตกต้องกู้กรุงศรีทํามันไม่กู้กสิกรช่วงนั้นกรุงศรีจะรวยลูก กติกรน่าจะยังสู้ไม่ได้แต่ตอนนี้ก็มาละกษติกรมาอาบน้ำวันละกี่มือให้กูเข้าไปกินขี้เหรอ,อนงังศีรษะไงลูกที่ติดผมทำไมปลามึกถึงไว้หน่วยคะโูนออกได้ไหมคะทำไมเวลาหลับตาถึงเห็นเป็นสีดำเอา้าก็มันหลับอ่ะหลับอย่างเงี้ยก็ต้องเห็นสีดำปะ พระเจ้าตากแล้วใครเก็บเออเมียพระเจ้าะ่ะเมียพระเจ้าเก็บพระเจ้าตากเมียพระเจ้าเลยเก็บ <c oughs> พรุ่งนี้ไปไหนมาคะกูยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลยคะ่ะ <c oughs> พี่อภิชายาสีฟันอะไรกะผมคะกูว่าเขาเพี้ยนกันไปใหญ่แล้วเหมือนกันนะงงเหมือนกันนะ